สวัสดีครับวันนี้รีวิวมีดสองเล่มนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กบาร์เลอร์สติมนะครับ เล่มนี้เป็นเหล็กแหนบสิบล้อนะครับ เดี๋ยวจะมา บอกขนาดเล่มเล็กก่อนนะครับ ครับ วัตถุดิบทำจากเหล็กแหนบสิบล้อนะครับ ทำผิวค้อนนะครับผิวไฟลอยค้อน ด้ามทำจากไม้พยูงนะครับปักหมุด โมเสกและหมุดอลูมิเนียมเจาะรูล้อเชือกด้านท้ายนะครับ สันหนาหกมิลนะครับเล่มนี้ ครับเล่มนี้ใบยาวสามนิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดหก นิ้วครับ สันหนาหกมิลนะครับ ด้ามไม้พยูงลายสวยๆนะครับ ด้ามยาวสี่นิ้วนะครับ ครับ อีกเล่มนะครับ เป็นเหล็กบาร์เลอร์สตินนะครับ เล่มนี้ใบยาวหกนิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนาห้ามิลนะครับ ตกแต่งด้านนะครับเว้าท้ายเว้าหน้านะครับ จับกระชัดรัดนะครับ มีเป็นกันลื่นด้วยนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสอง นิ้วนะครับเป็นด้ามไม้พยูง ปักหมุดโมเสกเอ้ยปักหมุดอลูมิเนียมสามจุดนะครับเจาะรูล้อเชือกหนึ่งจุดเป็นด้ามปล่อยท้ายนะครับ สามารถใช้ทุบกระจกทุบอะไรได้ครับ ครับ เล่มเล็กนี้นะครับราคา หนึ่งพัน รวมส่งนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับราคา หนึ่งพันแปดร้อย รวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ